プロとして僕より先に走り出しているみんなに、今度は僕が追いつく番だ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะครับ แล้วเราก็อยู่ในช่อง crasycat นะครับ ช่องรวมข้อมูลเกม Captain Tsubasa Dream Team รวมถึง ไอ ดี ดองบอลด้วย เอ่อ ก็วันนี้นะฮะเป็น request คลิปนะครับ ที่คุณผู้ชมขอให้ผมทำซึ่งผมอ่านแล้วมันก็โอเคแหละ ทำแล้วก็น่าจะได้รับความสนใจนะฮะนั่นก็คือวิธีการจัดทีม debuff ให้โหดนะฮะ ทีม debuff ทำยังไง หลายคนทำเป็นแล้ว แต่ทำแบบไหนถึงจะโหดแล้วเวลาไปลงออนไลน์จะมีความได้เปรียบชาวบ้านเขามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะ อย่างที่รู้กันนะครับทีมสโมสรที่ผมเล่นประจำอยู่ตอนนี้แหละครับมันคือทีม debuff นะครับ มามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่มกันเลยแล้วกัน ทีม debuff คืออะไรมามาดูกัน ผมเขียนไว้เรียบร้อย ทีม debuff นะครับถือว่าเป็นทีมสายเกรียนนะครับ เน้นลดพลังชาวบ้าน มากกว่าจะเพิ่มพลังให้ตัวเองนะครับ หากดูจากภาพในทีมของผมคุณก็จะเห็นและรู้ได้เลยว่าเห็นไหมมันมีลดแปดสิบสี่ ลดแปดสิบสี่นะฮะ เน้นลดพลังชาวบ้านมากกว่าเพิ่มพลังครับทีมแบบนี้นะครับจะมีจุดเด่นนะฮะจุดเด่นเยอะมากแต่ก็จะมีจุดอ่อนเยอะเช่นเดียวกันต่างจากทีมบอลที่เอ่อไม่ได้ไม่ไม่ได้เด่นมากทีมบอลนะแต่จุดอ่อนจะน้อย แต่ว่าทีมพวกนี้นะครับยิ่งมีพลังมิตรภาพตัวเลขบวกลบมากเท่าไหร่นะฮะจุดอ่อนที่ว่าก็จะน้อยลงเรื่อยๆครับ เข้าใจกันเนาะสำหรับทีม debuff นี่เซตเป็น debuff แบบนี้นะฮะ ต่อมาครับมาดูเรื่องการเซตบอลกันบ้างครับเซตบอลแบบไหนมันถึงจะเหมาะสม สำหรับทีม debuff นะครับการเซตบอลนะครับก็ตามภาพนี้เลยฮะนี่เห็นไหมฮะ พลังบวกสามสิบเอ็ด ลบแปดสิบเก้าแถมมีโล่ เก้าจุดห้า ด้วยอันนี้คือทีม debuff ที่ผมใช้ จำนวนเท่าไหร่ ถึงจะดีการเซตบอลนะฮะ ตามนี้เลยครับ สำหรับการเซตบอล จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมนะครับขั้นต่ำนะฮะคือ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมได้เล่นมาเยอะแล้ว ถ้าไม่ถึงขั้นนี้นะฮะ เอาทีม debuff ลงสนามเสียเปรียบแน่นอน หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบเอ็ด บวกแปดสิบเก้า เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ คือนับสองเลขนี้เท่านั้นนะฮะไม่รวมโล่นะฮะ ถ้า ร้อยสิบ เป็นขั้นเอ่อผมแนะนำ ร้อยสิบ มากกว่า คือ ร้อยห้า คือขั้นต่ำเนาะ ร้อยสิบ คือแนะนำประมาณนี้ ร้อยสิบห้า คือดีมาก ร้อยยี่สิบ คือโหด เป้าหมายคือ ร้อยยี่สิบห้า ครับ แน่นอนว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่รวมโล่นะฮะ ทีม debuff มีคนถามว่าควรใส่โล่หรือเปล่า ควรใส่โล่นะฮะ นี่นะฮะ ร้อยห้า ขั้นต่ำครับ ร้อยสิบ คือควรจะเล่นขั้นนี้นะ ร้อยสิบห้า ดีมาก ร้อยยี่สิบ โหด และ ร้อยยี่สิบห้า คือเป้าหมายครับ เลขนะครับ บวกลบ เช่น อะไรที่ผมให้ดูเนี่ย สามสิบเอ็ด กับ แปดสิบเก้า คือ ร้อยยี่สิบ นะฮะ คือ ร้อยยี่สิบ นะครับ ไม่รวมโล่นะฮะ แต่คุณควรมีโล่ด้วย debuff สมัยนี้มันเยอะนะครับ ถ้าเจอ debuff ด้วยกันนะฮะ การที่เรามีโล่อย่างของผมเนี่ยมี เก้าจุดห้า เนี่ย มันจะทำให้เราได้เปรียบมากยิ่งขึ้นครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ จำนวน จำนวนที่เหมาะสม การเซตบอลที่เหมาะสมนะฮะ ต่อไปครับ ตัวละคร debuff ควรจัดแบบไหน มีตัวอะไรบ้าง ผมคงยกตัวละครมาทั้งหมดไม่ได้นะครับ แต่ผมให้ความสำคัญนะฮะ ที่ประมาณนี้ครับ อันดับหนึ่งนะครับ ความสำคัญของตัวละครนะครับ หากคุณมีตัวละครลบเก้านะครับ คุณใส่ก่อนเลยครับ อันดับสองครับ ไทเกอร์บาร์อิชิตากิบอลโลนะฮะ ที่เป็นบอล เจ็ดจุดห้า โลห้า แล้วก็ไทเกอร์บาร์บอลเจ็ดโล สี่จุดห้า เนี่ย คืออันดับสอง คุณมีคุณต้องใส่เพื่อเพิ่มโล่ให้ทีม debuff คุณ ต่อมาครับ เมื่อใส่สองอันครบแล้วนะฮะ ความสำคัญระดับถัดไปคือลบ แปดจุดห้า รองมาคือลบแปด แล้วก็ยามาดะที่มันไปกับเก้าเนาะ และสุดท้ายครับ ลบ เจ็ดจุดห้า รวมถึงไอ้พวกไปกับบวกสอง ลบหก ประมาณนี้ด้วย คือไปกลับได้แปด จะเห็นได้ว่าผมให้ความสำคัญกับ debuff แบบเพียวๆมากกว่า คือไม่มีบวก ลบแบบลบไปเลย ผมให้ความสำคัญมากกว่านะฮะ นี่นะครับ ตัวละคร debuff ต้องประมาณนี้ แล้วตัวละคร debuff มีอะไรบ้าง อ่า ไปดูกันนะครับ ตัวละคร debuff นะครับ ที่ลบแปดขึ้นไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เอาภาพมาสิ นี่นะครับ หากคุณเห็นตัวละครเหล่านี้นะครับ คุณใช้ซะ ข้างบนคือลบแปดครับ อันสามตัวนี้คือลบ แปดจุดห้า และลบเก้านะครับ ตอนนี้นะครับ มีอยู่ห้าตัวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นการแนะนำตัวละครลบแปดขึ้นไป ลบแปด ลบ แปดจุดห้า ลบเก้านะครับ มาดูจุดแข็งและจุดอ่อนของทีม debuff ดีกว่า ความจริงแล้วนะผมไม่ได้พูดถึงเลยนะว่าเออคุณจะต้องเล่นทีม debuff ที่มันเป็นลาติน debuff ขับสโมสรยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นอะไร คือมาเล่นกับทีมอะไรก็ได้ ผมจะพูดแต่การเซตบอลเท่านั้นเนาะ สำหรับ จุดอ่อนและจุดแข็งของทีม debuff มีดังนี้ครับ นี่เลยภาพไม่ขึ้น นี่นะฮะ จุดแข็งนะฮะ สร้างความได้เปรียบเมื่อเจอทีมบอลที่มีโล่น้อยนะเราจะได้เปรียบด้านเปอร์เซ็นต์ทันทีนะครับหรือเจอทีม debuff ที่ไม่มีโล่เลยเราก็ยังได้เปรียบเพราะว่าทีม debuff ที่ผมพูดในวันนี้นะครับคุณควรมีโล่ติดไว้ด้วยส่วนจุดอ่อนของทีม debuff นะครับแน่นอนว่าทีม debuff มีจุดแข็งเยอะแต่ก็มีจุดอ่อนมากเช่นเดียวกันครับ คุณต้องระวังทีมนะฮะ ที่มีโล่เยอะรวมถึงตัวละครต่างๆนะครับที่มีโล่เฉพาะตัวนะครับเช่นอาซองฮึนบินพี่ลีอะโล่สามสิบเวลาลงคู่กับชากลายเป็นสี่สิบหรือกระทั่งชไนเดอร์สีแดงที่มีโล่สามสิบอะ ที่มันเป็นโล่ติดตัวเนี่ย อันตรายรวมถึง super sub ต่างๆนะครับที่จะลงมาแจกโล่ในช่วงครึ่งเวลานะฮะ คุณต้องระวังจุดนี้ด้วยแล้ว มันมีวิธีแก้ไหมมันก็มีวิธีแก้นะครับแม้ว่าจะแก้ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือตัวสำรองครับในเมื่อทีมบอลนะฮะหรือว่าทีมโล่มี super sub ครับ ทีม debuff ห้ามมองข้าม super sub เป็นอันขาด อย่างตัวละครได้ข้างครับผมนะครับเห็นไหมฮะ วิโก้ลบลบเจ็ดครับสโมสร ลบทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะ ลบญี่ปุ่น สิบเปอร์เซ็นต์ นโปเลียนหรือว่าตัวนี้ที่เป็นลบห้าครับสโมสร ทำไมตัวเรานี้ถึงไม่ได้ลงตัวจริง อาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครพวกนี้นะครับมันลดเฉพาะตัวละครบางประเภทเช่นนโปเลียนมันลบสิบก็จริงแต่มันลบเฉพาะญี่ปุ่นเมื่อผมเจอทีมญี่ปุ่น ผมต้องการ debuff มากขึ้น ผมก็เปลี่ยนตัวนี้ลงไปเมื่อผมเจอทีมสโมสรผมต้องการ debuff มากขึ้นผมก็เปลี่ยนฟิโก้ลงไปในช่วงครึ่งเวลานะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าทีมบอลนะครับมี super sub โล่เราต้องมี super sub debuff ด้วย แล้ว super sub debuff มีตัวไหนบ้างอ่าผมเตรียมมาไปดูกันครับสำหรับ super sub debuff นะครับจะแบ่งตามสัญชาตินะครับคือ ดูตามรูปแล้วกันนะดีที่สุด นี่เลย มันจะแบ่งตามสัญชาติเห็นไหมฮะ ดูยังไง เนี่ยนโปเลียนลบสิบ ไอ้พวกนี้ลบห้าญี่ปุ่นเนี่ย เจ พี เอ็น คือญี่ปุ่น ลบญี่ปุ่นสิบ hino ลบญี่ปุ่นห้าอ่ะย้อนมาดูข้างล่าง non Japan ก็คือต่างชาติ ไอ้พวกนี้ลบต่างเอ่อซึบาสะลบต่างชาติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้สองตัวนี้ลบยุโรป ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมาเทโอลบทุกคน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลบลาติน ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถเอาตัวละครตาม list นี้นะฮะไปใส่เป็นตัวสำรองได้ได้นะครับ แม้ว่าหลายตัวละครนะครับจะไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าถ้าไปกลับเยอะๆ เดี๋ยวเพื่อนเราก็เก่งเองนะฮะ ลองโยกดูนะครับ ลองสลับดูนะครับ ลอง เอ่อสมมุติว่าใส่เป็นตัวสำรองเนี่ยคุณต้องลองโยกดูก่อนนะว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยระหว่างครึ่งเวลาเนี่ยบอลมันจะหลุดไหมอ่ะสมมุติว่า ผมจะใส่ฟิโก้เนี่ย ใส่ได้ถูกไหมฮะ แล้วถ้าเกิดผมจะใส่ตัวเนี้ยมันจะเป็นลบห้าสโมสรเนี่ยผมมันเป็นกองกลางเนี่ยมันไม่สามารถแทน พี แอร์ ได้นะฮะ เราก็จะเป็นต้องถอด ไอ้ตัวนี้ออกไปเพื่อให้บอลทำงานเห็นไหมฮะ คือมันต้องต้องฝึกโยกด้วยว่าตัวละครไหนถ้าลงไปเนี่ยมันจะมีผลยังไง ประมาณนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ สำหรับทีม debuff นะครับ ผมไม่ได้แนะนำนะว่าเออคุณจะต้องเล่นทีมอะไร มันเล่นได้ทุกทีมครับ มันคือบอลนะ มันคือบอลสายลบครับ คุณจะเล่นทีมลาติน ทีมยุโรป ทีมอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าคุณเซตบอล debuff นะครับ ก็ต้องได้ประมาณที่ผมพูดนี่แหละ แล้วมันจะโหด ตามคลิปตามไลฟ์ที่ผมเล่นเนี่ย ไม่ใช่ว่าวิกตอริโนมันเก่ง ผมยิงกระจาย ไม่ใช่ครับ แต่เป็นเพราะว่า debuff ผมเยอะ ตัวเลขไปกลับผมเยอะ ตอนผมผมเล่นออนไลน์ตอนนี้ผมจะขึ้นระดับซูเปอร์สตาร์ระดับ master แล้ว คือระดับสูงสุดเนี่ย มันจะเริ่มเจอคนที่มีโล่เยอะแล้วครับ แต่หลายครั้งผมก็ยังสู้ได้ เพราะว่าไปกลับของผมเยอะมากนะร้อยยี่สิบแล้วเปลี่ยนตัวสำรองออกมาเนี่ย มันจะมากกว่านั้นด้วย โอเค ประมาณนี้นะฮะ แน่นอนว่าตัวละครเนี่ย คุณสามารถติดตัวละครโล่เฉพาะตัวได้ เพราะว่าคุณเป็นทีม debuff นะฮะ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เจอ debuff ด้วยกัน ตัวละครโล่เฉพาะตัวผมแถมให้แล้วกันนะฮะ ตัวพวกนี้นะครับ มันจะมีโล่เฉพาะตัวนะฮะ นี่เลย แจกให้เฉพาะตัวเองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลักๆก็คือตัวละครน่าสนใจก็น่าจะเป็นเนี่ยชไนเดอร์สีแดงนะฮะ โล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองครับ คุณเล่นทีม debuff ก็จริงนะ แต่ถ้าเกิดคุณ เจอ debuff ด้วยกัน คุณเอาโล่ใส่ลงไปเพิ่มเนี่ย โอ้โห เฉพาะตัวเนี่ย จะทำให้คุณได้เปรียบอย่างมาก ยิงกระจุยกระจายนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มีคำถามสงสัยยังไงเพิ่มเติมนะฮะ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ได้สอนจัดทีมนะวันนี้นะ สอนจัดบอลจัด debuff นะครับ คุณจะเล่นทีมอะไรก็ได้ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ